ต้องบอกว่าท่องเที่ยวไทยกระหึ่มโลกครับทุกคนหลังจากที่มีการดึงเอาลิซ่าซูเปอร์สตาร์ดังระดับโลกชาวไทยครับ พลังซอฟต์พาวเวอร์ไทยเนี่ยเป็น ambassador สะกดสายตานักท่องเที่ยวอย่างมีคุณภาพ เปิดตัวมากับชุดสีทอง ซึ่งชาวเน็ตไปดูเนี่ยคล้ายๆกับชุดราชินี สมัยรัชกาลที่ เก้า ยิ่งขนลุกไปใหญ่เลยครับ ติดตามฟังรายละเอียดคอมเมนต์กับแอดมินกันในคลิปนี้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง TNS THAILAND NOW ก่อนจะไปรับฟังเรื่องราวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ นับว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่ายินดีมากๆเลยครับสำหรับประเทศไทยเราขอบคุณลิซ่าครับที่เกิดเป็นคนไทย เปิดตัวลิซ่าพลังซอฟต์พาวเวอร์ไทยนั่ง Amazing Thailand Ambassador สะกดสายตานักท่องเที่ยวทั่วโลกแน่นอน สร้างแรงสะเทือนในวงการการท่องเที่ยวไทยเป็นอย่างมากครับ ที่ได้มีการเปิดตัวดึงตัวลิซ่าลลิสามโนบาล ศิลปินชาวไทยระดับโลก ผู้เป็นภาพแทนของซอฟต์พาวเวอร์ไทยยุคใหม่ ในฐานะ Amazing Thailand Ambassador ครับ อย่างเป็นทางการ ภายใต้แคมเปญ Feel All the Feeling ณ วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร แลนด์มาร์คสำคัญริมแม่น้ำเจ้าพระยา คนสวยวิวสวย ลงตัวขนลุกไปหมดเลย การเลือกเอาลิซ่าในครั้งนี้ครับ ถูกมองว่าเป็นการตัดสินใจที่ทรงพลังและแม่นยำถูกต้องที่สุด ด้วยสถานะซูเปอร์สตาร์ดังระดับโลก ที่มีอิทธิพลต่อผู้คนทั่วทุกมุมโลกครับ เธอไม่เพียงแต่เป็นศิลปินที่มีประสบการณ์และประสบความสำเร็จในระดับสากล แต่ยังคงเป็นชาวไทยที่มีความภาคภูมิใจในรากเหง้าของตัวเอง และสามารถถ่ายทอดเสน่ห์ความเป็นไทย ออกมาได้อย่างร่วมสมัย งดงามและเข้าถึงหัวใจของผู้คน ลิซ่าครับจะทำหน้าที่เป็นตัวแทนถ่ายทอดคุณค่า ความงดงาม และเอกลักษณ์ของประเทศไทยในมุมมองใหม่ ที่มากกว่าความสวยงามของสถานที่ท่องเที่ยว แต่เต็มไปด้วยเรื่องราว วัฒนธรรม วิถีชีวิต และความหมายที่เกิดขึ้นจากการเดินทางในทุกช่วงเวลา พร้อมเชิญชวนคนไทยร่วมเป็นเจ้าบ้านที่ดี มอบประสบการณ์การท่องเที่ยวที่อบอุ่น และมีคุณภาพให้แก่นักท่องเที่ยวจากทั่วโลก ปีนี้หวังว่านักท่องเที่ยวจะเข้าไทย สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านคนไปเลยนะครับ และหลังจากที่มีภาพของลิซ่าในทุ่งบัวแดงที่อุดรเนี่ยโอ้โห คนก็แห่ไปถล่มทลายเหมือนกันนะครับ ลิซ่าเนี่ยคือเจ้าแม่ซอฟต์พาวเวอร์จริงๆ ทำอะไรคนก็จับตามอง คนก็อยากจะไปตามไปเที่ยวตามไปกินตาม อย่างลูกชิ้นยืนกินที่บุรีรัมย์เนี่ยก็โด่งดังมากครับช่วงนั้นนับว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยแหละครับที่ดึงลิซ่า แถมเธอยังเป็นคนไทยอีกมาร่วมโปรโมทการท่องเที่ยวของประเทศไทยเรา เป็นความคิดที่สุดยอดล้ำเลิศมากๆ และทางท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ เชื่อว่าพลังของลิซ่าทั้งรอยยิ้ม ความมั่นใจ และความเป็นตัวตนของตัวเองเนี่ยถือว่าเป็นแรงบันดาลใจที่จะช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆ ให้กับคนได้เห็นประเทศไทยในฐานะจุดหมายปลายทางแห่งการท่องเที่ยวที่มีคุณภาพระดับโลก ที่มีเสน่ห์อันลึกซึ้ง มีความหมายและน่าค้นหาในทุกๆมิติ นอกจากนี้ครับแคมเปญดังกล่าวเนี่ยยังถูกถ่ายทอดผ่านภาพยนตร์โฆษณาชุด Feel All the Feeling เที่ยวเมืองไทย สัมผัสถึงทุกความรู้สึก ซึ่งสามารถรับชมได้ผ่าน YouTube นะครับ Amazing Thailand โดยมีนักแสดงดังๆทั้งนั้นเลย และการเปิดตัวลิซ่าในฐานะ Amazing Thailand Ambassador ในครั้งนี้ครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญในการสื่อสารการท่องเที่ยวของไทย ที่ผสานพลังซอฟต์พาวเวอร์ศิลปะ วัฒนธรรม และตัวตนของคนไทย เข้าด้วยกันอย่างลงตัว พร้อมตอกย้ำความเชื่อมั่นภายใต้แนวคิด Trust Thailand เพื่อผลักดันประเทศไทยสู่การเป็นจุดหมายปลายทางที่มีคุณภาพ ที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกไว้วางใจ ซึ่งอย่างที่แอดมินบอกว่านี่มันไม่ใช่ระดับประเทศนะครับ มันคือระดับโลกเลย ที่เราได้ศิลปินชื่อดังระดับโลกอย่างลิซ่าเนี่ยมาร่วมโปรโมทการท่องเที่ยวของประเทศไทย และที่สำคัญขอบคุณที่เธอเกิดเป็นคนไทยมากๆเลยครับ และคลิปเพียงหนึ่งนาทีในการโปรโมทของ Amazing Thailand เนี่ยที่มีลิซ่าเล่าเรื่องของประเทศไทยเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งศิลปะวัฒนธรรมสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยโอ้โห เป็นเวอร์ชั่นที่แบบทำได้ดีมืออาชีพและอินเตอร์มากๆนะครับ ภาพสวยๆบรรยากาศดีๆ พร้อมกับเสียงบรรยายของศิลปินดังระดับโลกอย่างลิซ่าเนี่ยมันทำให้ต่างชาติเขาฮือฮามากๆ เตรียมต้อนรับนักท่องเที่ยวได้เลยครับ เอาละครับเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์ของชาวต่างชาติเพื่อนบ้านอาเซียนไปพร้อมๆกันครับว่าเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไร มุมมองแรกเขาบอกว่า ทิวทัศน์ที่สวยงาม เสียงร้องของลิซ่าเท่ากับความสงบและการผ่อนคลาย ฉันอยากจะไปพักผ่อนที่ประเทศไทย มุมมองต่อมานะครับ นี่คือราชินีของฉัน ลิซ่าคือราชินีตัวจริง มุมมองต่อมาครับ ลิซ่าที่ประเทศไทยสวยงามมากๆ หวังว่าฉันจะได้ไปเจอเธอที่นั่นที่ประเทศไทย มุมมองต่อมาบอกว่า ลิซ่ากับประเทศของเขามันน่าทึ่งมาก มุมมองต่อมาบอกว่า ลิซ่าทำให้ฉันตัดสินใจไปที่ประเทศไทยแบบไม่ต้องคิดอะไรเลย อาหารผู้คนและสถานที่ท่องเที่ยวล้วนน่าทึ่งทั้งหมด ลิซ่าทำให้การเดินทางไปประเทศไทยและการตัดสินใจของฉันเนี่ยทำให้มันเกิดขึ้นเร็วมากๆ มุมมองต่อมาบอกว่า ถึงแม้ว่าฉันจะไม่ใช่คนไทย แต่ฉันก็อยู่เคียงข้างลิซ่าเสมอ และพร้อมจะ support ลิซ่า มุมมองต่อมาบอกว่า ดีใจที่ได้เห็นลิซ่ากลายเป็น ambassador ของการท่องเที่ยวของประเทศตัวเอง ซึ่งประเทศไทยเป็นเมืองที่ฉันเดินทางไปแทบทุกปี เทศกาลที่นั่นเยอะมาก และหวังว่าฉันจะได้เห็นเธอในเทศกาลสงกรานต์ มุมมองต่อมาบอกว่า วันนี้ฉันกำลังเดินทางไปที่ประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันรักลิซ่ามากๆ และดีใจที่ทางการท่องเที่ยวของประเทศ เลือกให้เธอเป็น ambassador ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั่วโลกได้อย่างแน่นอน และฉันคือหนึ่งในนั้น มุมมองต่อมาบอกว่า ฉันคิดอยากจะกลับไปที่เชียงรายในประเทศไทยอีกครั้ง ขอบคุณมากๆลิซ่า มุมมองต่อมานะครับ จากคลิปนี้ไม่ใช่เพียงลิซ่าที่ฉันชื่นชอบ ฉันยังชื่นชอบวินเมธวิน นักแสดงชายชาวไทย คลิปนี้มันวิเศษมาก มุมมองต่อมานะครับบอกว่า ประเทศไทยทำคลิปอย่างมืออาชีพ บอกได้เลยว่ามันน่าทึ่ง คอมเมนต์ต่อมาครับ วิวสวย บรรยากาศดี มีเสน่ห์ แถมยังดึงศิลปินนักแสดงที่โด่งดังระดับโลกมาร่วมด้วย มันน่าติดตามมากๆ มุมมองต่อมานะครับ โอ้ my god ราชินีแห่งประเทศไทย มุมมองต่อมาบอกว่า ฉันจะไปเที่ยวประเทศไทยเพราะลิซ่าเลย มุมมองต่อมานะครับ ฉันเคยไปประเทศไทยมาแล้ว สนุกมาก โดยเฉพาะตลาดน้ำและพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้ง ขอบคุณลิซ่าที่ทำให้เราคิดถึงประเทศไทยอีกครั้ง มุมมองต่อมาครับ Amazing Thailand Amazing Lisa มุมมองต่อมาครับ คนนี้บอกว่า โอ้ my god ได้เวลาไปเที่ยวประเทศไทยแล้วเพื่อนๆ คอมเมนต์ต่อมาครับ เห็นลิซ่ากับสิ่งแวดล้อมในคลิปวิดีโอนี้ สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในประเทศไทยทำให้ฉันขนลุก เตรียมแพ็คกระเป๋าเดินทางไปที่ประเทศไทยกัน มุมมองต่อมาครับ ใช่แล้วฉันจะไปเที่ยวประเทศไทย ลิซ่า ฉันรักเธอเสมอ มุมมองต่อมาบอกว่า โฆษณานี้ถูกฉายออกมา และมันทำให้ฉันตัดสินใจไม่ยากเลยในการท่องเที่ยวในประเทศไทย มุมมองต่อมาครับ ฉันรักลิซ่ามากๆ ฉันอยากจะไปเที่ยวประเทศไทยเร็วๆนี้ ถ้าฉันมีเงินพอในการใช้จ่ายนะ มุมมองต่อมานะครับบอกว่า ฉันรักลิซ่านะ แต่ทำไมทุกอย่างในประเทศไทยมันคล้ายกับอินเดีย ทุกอย่างเลยจริงๆ เครื่องเทศ วัด ป่าไม้ และอื่นๆ เห็นคนไทยนะครับมาตอบกลับคอมเมนต์นี้นะครับ ก็ค่อนข้างดีเลยครับบอกว่า คุณอย่าแปลกใจไปเลย วัฒนธรรมในยุคสมัยโบราณบางส่วน ก็สืบสานมาจากแถบอินเดีย เพราะมีการค้าขายแลกเปลี่ยนสินค้า การเดินทางไปมาหาสู่กัน มีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมต่างๆ หลายรูปแบบ แต่คนไทยมีการพัฒนาและปรับปรุงวัฒนธรรมเหล่านั้น ให้เหมาะกับชีวิตประจำวันของคนในท้องถิ่น เป็นคำตอบที่ดีนะครับ เพราะว่าเราก็ได้รับวัฒนธรรมจากฝากฝั่งของอินเดียมาในหลายๆอย่างเช่นเดียวกัน มุมมองต่อมาครับบอกว่าเป็นคลิปที่ดีมากๆดูแล้วฟินมาก คอมเมนต์ต่อมาครับ เวอร์ชันนี้การโปรโมทประเทศไทยทำออกมาได้ดีและมืออาชีพมากๆดูอินเตอร์ดูแล้วขนลุกกับลิซ่านี่คือ Amazing Thailand จริงๆก็จบไปนะครับสำหรับเรื่องราวคอมเมนต์ที่แอดมินได้สรุปรวบรวมมาฝากในคลิปนี้นะครับก็เป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเรียบร้อยสำหรับลิซ่านะครับพลังซอฟต์พาวเวอร์ไทยที่นั่งเป็น Amazing Thailand Ambassador ของประเทศไทยนะครับโอ้โหถ้าพูดถึงลิซ่าทุกคนต้องนึกถึงการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับอันนี้เป็นการตลาดที่ดีมากๆนะในการดึงเอาศิลปินระดับโลกที่เป็นชาวไทยเนี่ยมาช่วยร่วมโปรโมทนะครับซึ่งแฟนคลับทั่วโลกทั่วทุกมุมโลกเลยแหละสำหรับลิซ่าเขาเห็นลิซ่าในสถานที่ต่างๆเขาก็อยากจะมาเที่ยวตามนะครับเตรียมต้อนรับนักท่องเที่ยวสี่สิบล้านห้าสิบล้านในปีนี้ได้เลยครับ เรียกว่ามันกระหึ่มโลกเลยนะครับสำหรับคลิปต่างๆแล้วก็การเปิดตัวในครั้งนี้มันไม่ใช่ระดับประเทศนะมันคือระดับโลกเอาละครับสำหรับเรื่องราวในคลิปนี้นะครับแอดมินมีมาฝากเพียงเท่านี้หากใครชอบนะครับก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไป อี พี นี้แอดมินก็มีเรื่องราวมาฝากเพียงเท่านี้ขอบคุณและสวัสดีครับ